ONE Fight Night 29 วันเสาร์ไม่เหงานะจ๊ะ สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนพบกับผมอีกแล้วกับการวิเคราะห์มวย ONE นะฮะ และคลิปนี้เป็น ONE Fight Night ที่ 29 นะ วันเสาร์ที่ 8 มีนาคม ผมก็เพิ่งคิดออกว่ามันมีมวยวันเสาร์ด้วยเกือบลืมไปเลยนะครับผมลืมดูวันที่ <laughs> จริงๆผมนึกว่ามันจะเป็นสัปดาห์หน้าสัปดาห์วันที่ 10 กว่าๆก็ว่ากันไป เพราะฉะนั้นเช่นเดิมเช่นเคยครับ ผมก็จะเอาคู่มวยกติกามวยไทยมาวิเคราะห์ให้กันฟังนะฮะ มีคู่มวยไทยให้เราได้ดูหลายคู่เหมือนกันนะ 4-5 คู่เลย โอเคครับ จะมีคู่ไหนบ้างเชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ เริ่มกันที่คู่แรกนะครับ สเตฟานโคโรดีพบกับคาซุกิคิตาโนะ เริ่มที่สเตฟานโคโรดีก่อนเลยนะครับ นักชกไอร์แลนด์วัย 30 ปี เปิดตัวในรายการมา 2 ไฟต์เนี่ยยังหาชัยชนะไม่เจอเลยนะครับ เริ่มด้วยการมาแพ้คะแนนเอกฉันท์ให้เสือแบล็กและไฟต์ล่าสุดนี่แพ้น็อกเอาท์ให้กับอเล็กเซบาริโกนะครับ สเตฟานโคโรดีเนี่ยเป็นมวยเท่าที่ผมดูเป็นมวยฝีมือนะ เป็นมวยรอจังหวะ อาจจะไม่ได้ฝีมือจ๋าหรอกแต่ว่าเป็นคนที่รอจังหวะออกอาวุธได้ค่อนข้างดี มีหมัดเท้าเข่าศอกอาวุธค่อนข้างครบเครื่อง และอาวุธก็ค่อนข้างมีน้ำหนักดีเลยทีเดียว แต่ติดที่ว่าสเตฟานโคโรดีเนี่ยเท่าที่ดูเนี่ยค่อนข้างหลวมมากนะครับ ใน 2 ไฟท์ที่ต่อยมาเนี่ยไฟท์แรกโดนเสือแบ็กนับไป 2 นับนะ ทั้งที่ตอนแรกได้นับเสือแบ็กมาก่อน และในไฟท์ที่ 2 เนี่ยโดนหมัดอเล็กเซบาริโกโดนน็อกเลย เรียกได้ว่าการป้องกันตัวเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ค่อนข้างที่จะหลวมสำหรับผมผมคิดว่าเป็นอย่างนั้น มันก็เลยทำให้เขายังหาชัยชนะไม่เจอเลย ส่วนเรื่องอาวุธมวยการรอจังหวะออกอาวุธเนี่ยทำได้ค่อนข้างดีแล้วครับ ขาดแค่ระบบป้องกันตัว ก็ต้องมารอดูกันแหละครับว่าในไฟท์ที่ 3 เนี่ยจะหาชัยชนะเจอหรือเปล่า รอชมรอเชียร์ครับ ข้ามฝั่งมาทางด้านคัตสึกิคิตาโนะนักชกญี่ปุ่นวัย 28 ปีนะครับ เปิดตัวในรายการมาเนี่ยต่อยเป็น1ไฟท์เป็นการชนะคะแนนเอกฉันท์นะคัตสึกิคิตาโนะเนี่ยเป็นมวยค่อนข้างที่จะฝีมือดีเลยเท่าที่ดู เป็นคนที่การยืนมวยสวยงามมาก การออกแข้งเนี่ยมีน้ำหนักออกแข้งได้สวยงามรอจังหวะออกอาวุธได้สวย วงในมีสับศอกให้เห็นก็มีนะครับ เป็นคนที่ค่อนข้างรัดกุมในการต่อยนะในไฟท์ที่เขาชนะมาเนี่ยก็จังหวะเข้าวงในแหละฟันศอกคู่ต่อสู้จากตุรกีไปได้นับเลยทำให้ชนะคะแนนเอกฉันท์แต่ว่าในยกที่3เนี่ยก็เห็นโดนบี้โดนบทเหมือนกันนะครับ ก็ดูจะเหมือนจะแรงตกไปเหมือนกัน แต่ดีที่ว่าได้นับมาและทำได้ดีกว่าในช่วงยกแรกๆนะครับ และไฟต์นี้เป็นไฟต์ที่ 2 ของคาซุกิคิตาโนะก็ต้องมารอดูกันว่าระบบความฟิตจะดีขึ้นกว่าเดิมไหมเพราะว่าการยืนมวยการออกอาวุธ ความรัดกุมเนี่ยค่อนข้างดีเยี่ยมอยู่แล้ว รอชมรอเชียร์กันครับ และคู่นี้ครับสเตฟานกับคัตซูกิผมค่อนข้างชื่นชอบไปทางคัตซูกิคิตาโนะนะครับ สิ่งที่ทำให้ผมชื่นชอบคัตซูกิคิตาโนะก็เพราะว่าเขาค่อนข้างมีความรัดกุมและการยืนมวยนี่สวยงามมากออกอาวุธได้ค่อนข้างดี ที่ไม่ชอบสเตฟานเท่าไหร่เพราะว่าอย่างที่ว่าไปครับค่อนข้างที่จะหลวมให้เราได้เห็นบ่อยอยู่เหมือนกัน โดนนับโดนน็อกมาแล้วแต่อาวุธสเตฟานก็ดีมีน้ำหนักอยู่แล้วครับจริงๆคู่นี้ผมมองว่าค่อนข้างที่จะสูสีนะจากฟอร์มจากอาวุธเพียงแต่ว่าคาซุกิคิตาโนะเนี่ยมีความรัดกุมมากกว่าเท่านั้นเองนะครับอาวุธมวยนี่พอกันเลยเพราะฉะนั้นผมว่าไฟนี้เชียร์ไปที่ญี่ปุ่นดีกว่านะฮะน่าจะใช้ความรัดกุมและความอึดสไตล์ญี่ปุ่นนะครับเอาชนะไปได้ในไฟนี้รอชมรอเชียร์กันครับ มากันที่คู่ต่อไปนะครับเป็นทางด้านอาเรียนเอสพาซาพบกับนนทชัยจิตเมืองนนท์ เริ่มกันที่อาเรียนเอสพาซาก่อนเลยนะครับผมนักชกวัย 21 ปีจากสหรัฐอเมริกานะฮะเท่าที่ดูฟอร์มมาเนี่ยเขามาจากรายการราชดำเนินนะเห็นต่อยอยู่1ไฟต์ถ้วนเลยและจากที่ได้ดูมาเนี่ยอาเรียนเป็นคนที่หมัดค่อนข้างดีนะครับหมัด 1 2 3 เนี่ยได้ค่อนข้างแม่นเลย วงในสามารถตีเข่าได้ปักศอกได้ด้วยเรียกได้ว่าครบเครื่องครับอาเรียนเอสพาซ่าคนนี้จากอเมริกาแต่ความชัดเจนของอาวุธเนี่ยเท่าที่ดูก็คือหมัดนั่นแหละครับส่วนอาวุธอื่นๆเนี่ยอาจจะออกได้ดีแต่ว่ายังไม่ชัดเจนเท่าไหร่เอาตรงๆก็คือเรายังไม่ได้เห็นอะไรมากมายจากอาเรียนเอสพาซ่าเลยเพราะว่าหาฟอร์มดูได้ยากเหลือเกินและไฟนี้เป็นไฟมาเปิดตัวกับรายการ ONE ก็ไม่รู้ว่าจะปรับตัวกับนวมเล็กเปิดนิ้วได้ดีแค่ไหนนะครับแต่สไตล์การต่อยเนี่ยผมมองว่าต่อยได้ค่อนข้างดีเลยต่อยฉลาดไม่เข้ามวยมั่วนะฮะและที่ชอบที่สุดก็คือเวลาเข้าวงในเขาแก้ได้นะครับเป็นมวยต่างชาติที่ไล่แขนเป็นแก้เข่าได้มีเข่าเสริมและสภาพร่างกายค่อนข้างที่จะดีนะครับผมแต่ก็พูดอะไรเยอะไม่ได้ครับเพราะว่าเห็นฟอร์มน้อยเหลือเกินรู้แค่ว่าการออกหมัดเนี่ยออกหมัดได้ค่อนข้างแม่นยำและดีมากๆนะครับหมัด 1 2 3 ส่วนเรื่องถ้าโดนอาวุธหนักๆจะยุบไหมอะไรไหมเนี่ยไม่เห็นจริงๆครับต้องขอโทษขออภัยด้วยจริงๆเอาเท่าที่เห็นนะครับสำหรับอาเรียนเอสพาซาต้องมารอดูกันแหละครับว่าเปิดตัวใน ONE จะเป็นอย่างไรข้ามมาทางด้านนนทชัยจิตเมืองนนท์นักชกไทยวัย 25 ปีนะครับผมแชมป์ Road to ONE นะครับนนทชัยเนี่ยได้มาเปิดตัวในรายการเนี่ย2ไฟต์แล้วนะเริ่มจากไฟต์แรกชนะคะแนนเอกฉันท์อเลซิโอมาลาเทสตาไฟต์นั้นอาจจะยังไม่ใช่ฟอร์มที่ดีมากๆของนนทชัยเท่าไหร่แต่ก็สามารถเอาชนะมาได้และในไฟต์ที่2เนี่ยเข้าตามากนะครับน็อกดิมิทรีคอปตุนจากรัสเซียไปได้นนทชัยเนี่ยต่อยรัดกุมมากๆการ์ดแน่นมากๆวงนอกออกแข้งเสริมตลอดวงในมีเข่าเจ็บๆเลยใช้ช่วงชกความยาวของตัวเองได้เป็นประโยชน์มากๆนะครับจนท้ายที่สุดสาดแข้งตีเข่าจนดิมิทรีคอปตุนเนี่ยยุบเลยนะฮะและก็ปิดเกมด้วยการต่อยหมัดไปคอปตุนไม่ลุกเลยเรียกได้ว่าทำได้ดีมากๆที่ผมชอบที่สุดคือความรัดกุมนี่แหละเป็นการรัดกุมที่ออกอาวุธตลอดเปิดตัวมา2ไฟต์ชนะรวดแบบนี้เส้นทางสดใสเหลือเกินนะครับและเราก็ต้องมารอดูว่าในไฟต์ที่3ของนนทชัยเนี่ยจะยังคงความร้อนแรงได้หรือเปล่ารอชมกันครับ คู่นี้ครับอาเรียนเอสพาซ่ากับนนทชัยจิตเมืองนนท์จริงๆผมว่าถ้าได้เห็นฟอร์มอาเรียนเอสพาซ่าเยอะกว่านี้มันน่าจะมีข้อมูลให้มาวิเคราะห์เสริมวิเคราะห์เพิ่มเติมหน่อยนะฮะแต่ว่าเห็นฟอร์มเขาน้อยเหลือเกินส่วนนนทชัยเนี่ยเราเห็นฟอร์มมาตลอดอยู่แล้วครับเรียกได้ว่าต่อยดีมากๆมีความรัดกุมสูงออกอาวุธได้ดีทุกลูกไฟนี้ขอเชียร์ไปที่นนทชัยจิตเมืองนนท์แล้วกันนะครับหลักๆที่เชียร์เลยก็เพราะว่าเห็นฟอร์มเยอะกว่านั่นแหละและส่วนสูงนนทชัยค่อนข้างได้เปรียบนะนนทชัยเนี่ย180อาเรียนน่าจะประมาณ175 76ไม่เกินนี้ครับผมคิดว่าลูกชัดเจนของนนทชัยค่อนข้างดีกว่าอาเลียนจะเก่งมากๆก็คือการต่อยหมัดนั่นแหละต่อยได้แม่นยำแต่เราก็ไม่รู้ว่าถ้าอาเลียนโดนสาดแข้งหนักๆของนนทชัยโดนตีเข่าแรงๆของนนทชัยเขาจะทนได้หรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้เลยนะครับแต่ท้ายที่สุดมวยมัน 50-50% นะครับอาเลียนก็ทำได้ดีจริงๆเท่าที่ดูฟอร์มมาอาจจะปักศอกนนทชัยหน้าแตกหัวแตกโดนจับน็อกก็เป็นได้ไม่ทราบได้จริงๆแต่ขอเลือกเชียร์ไปที่นนทชัยจิตเมืองนนท์แล้วกันนะครับผมเห็นฟอร์มเยอะกว่าย่อมดีกว่าหรือเปล่ารอชมรอเชียร์กันครับมากันที่คู่ต่อไปนะครับเป็นมวยหญิงรุ่นอะตอมเวทระหว่างหยูเหยาปุยพบกับมาติน่าเคียชินสกาเริ่มที่หยูเหยาปุยก่อนเลยครับนักชกจอมบูวัย32 ปีจากฮ่องกงนะฮะเราต่างรู้ดีกันว่าหยูเหยาปุยนี่เป็นประเภทบ้าเลือดนะครับผมยิ่งต่อยยิ่งแรงเลือดยิ่งออกยิ่งบ้านะฮะต่อยในรายการมา7ไฟนะเพิ่งแพ้ไฟล่าสุดนี่แหละสไตล์การต่อยก็คือเดินบู๊ดุดันตลอดเวลาออกอาวุธตลอดเวลานะครับวงในมีเข่าให้เห็นเหมือนกันแต่อาวุธหลักๆของยูเหยาปุยก็นั่นแหละการออกหมัดไม่หยุดจะโดนไม่โดนนั่นอีกเรื่องนึงนะฮะแต่ถ้าโดนทีเนี่ยก็สามารถเรียกนับเรียกน็อกคู่ต่อสู้ได้หลายรายแล้วเหมือนกันนะครับแต่ข้อเสียใหญ่ของหยูเหยาปุยเลยก็คือการที่เป็นมวยบู๊มวยเอาร่างกายเข้าแลกนี่แหละฮะถ้าไปเจอมวยที่อาวุธหนักๆอย่างไฟล่าสุดโดนอาวุธเต็มๆก็โดนน็อกได้เหมือนกันเพราะว่าการ์ดไม่ค่อยดีนะครับเรียกได้ว่าถ้าไม่เองก็ฆ่าต้องมีใครสักคนลงไปกองอะไรประมาณนั้นแหละฮะใช้ร่างกายเข้าแลกนี่ก็เป็นเรื่องน่าเป็นห่วงเหมือนกันเพราะว่าอายุตอนนี้ก็32 ปีแล้วนะแต่เรื่องความบูดุดันเนี่ยไม่เป็นสองรองใครแน่นอนอยู่เยาปุยต้องมารอดูกันแหละครับว่าในไฟนี้จะสามารถกลับมาคว้าชัยได้หรือเปล่าหลังจากโดนน็อกไปในไฟล่าสุดรอชมรอเชียร์กันครับข้ามมาทางด้านมาติน่าเคียชินสกานักชกสาวจากโปแลนด์วัย 22 ปีนะครับผมนี่คือหญิงแกร่งจากโปแลนด์เลยนะฮะเป็นมวยที่ฝีมือดีมากๆต่อยมา2ไฟเนี่ยเป็นการชนะ TKO ในไฟแรกและไฟที่2เนี่ยแพ้คะแนนเอกฉันท์นะครับแต่เป็นการแพ้ที่ไม่เสียของนะซึ่งทำได้ดีมากๆแต่ไปพลาดโดนนับนั่นแหละเลยทำให้แพ้ไปมาติน่าเคียชินสกาเนี่ยโอ้โหอาวุธครบเครื่องครับวงในนี่เสียบเข่าเจ็บมากๆวงนอกสับขาได้แรงสุดๆการ์ดมวยค่อนข้างดีออกอาวุธได้เป็นชุดดีมากๆหมัดชุดเนี่ยไม่ใช่1 2 3นะครับมีถึง4ถึง5เลยนะฮะและที่สำคัญอายุยังน้อยยังสดนะครับแรงยังไม่ตกเรียกได้ว่า เป็นมวยหญิงที่อนาคตไกลอีกหนึ่งคนเลยแล้วกันผมว่าเสียดายจริงๆในไฟต์ล่าสุดไปพลาดโดนนับนั่นแหละถ้าไม่พลาดโดนนับลูกนั้นก็คงจะคว้าชัยไปได้แต่ว่ามันผ่านไปแล้วครับต้องมารอดูกันละครับว่าในไฟต์นี้เธอจะกลับมาคว้าชัยได้หรือเปล่ารอชมกันครับ คู่นี้ครับยูเหยาปุยกับมาติน่าเคียชินสกาทั้งคู่เป็นมวยที่บู๊สนุกทั้งคู่เลยนะครับผมยูเหยาปุยเนี่ยก็ประเภทไม่เองก็ฆ่าต้องมีใครสักคนลงไปกองเดินบู๊ได้ตลอดเวลาแต่ว่าการ์ดไม่ดีเอาเสียเลยนะครับค่อนข้างที่จะหลวมมากส่วนมาติน่าเนี่ยก็อย่างที่ว่าไปครับฝีมือดีมากๆวงในตีเข่าเจ็บฟันศอกเจ็บวงนอกสับขาได้หมัดออกเป็นชุด 4-5 หมัดได้สบายเลยเพราะว่าร่างกายยังสดยังแรงอยู่และที่สำคัญมีความรัดกุมมากกว่าหยูเหยาปุยพอสมควรนะคู่นี้ผมค่อนข้างชื่นชอบไปทางมาติน่าเคียชินสกานะครับอย่างที่ว่าไปหยูเหยาปุยเป็นประเภทเอาร่างกายเข้าแลกครับถ้าเจอมวยอาวุธหนักๆก็มีสิทธิ์ลงไปนับลงไปน็อกได้เช่นกันเราเห็นได้ชัดจากไฟล่าสุดที่เธอโดนน็อกนั่นแหละพอเจอมวยอาวุธหนักเข้าไปเรียบร้อยเลยเหมือนกันและมาติน่าเคียชินสกาก็อาวุธหนักแรงมากๆผมเชื่อได้ว่าในไฟนี้สาวน้อยจากโปแลนด์น่าจะกลับมาคว้าชัยได้เผลอๆมีสิทธิ์เรียกนับเรียกน็อกก็เป็นได้นะครับแต่ก็ออกได้ทั้งคู่ครับเพราะว่าหยูเหยาปุยก็บู๊ดีเหมือนกันมาติน่าโดนอาวุธที่โดนนับไปก็มีอาการเมาให้เห็นอยู่สักพักหนึ่งเลยแต่ในไฟนี้ผมยังเชื่อใจมาติน่าเคียชินสกาน่าจะใช้ร่างกายที่ดีกว่าความเป็นมวยที่รัดกุมดีกว่าเอาชนะไปได้ในไฟนี้รอชมกันครับ มากันที่คู่ต่อไปนะครับเป็นทางด้านซอลินอูพบกับดิมิทรีคอปตุน จริงๆคู่นี้ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะฮะไม่รู้ว่าจะเชียร์ไปทางไหนดีทางก็วิเคราะห์กันสั้นๆก็พอนะครับซอลินอูพวกเราก็รู้ดีว่าเป็นประเภทอึดถึกทนน่าจะแข็งแกร่งที่สุดแล้วแหละในรุ่นน่ะขนาดรถตกเขายังมาต่อยได้จุดเด่นของซอลินอูก็คือร่างกายที่แข็งแกร่งแข็งแรงไม่มีใครเอาลงขนาดนาบิลยังเอาไม่ลงเลยนะฮะและเขามีหมัดที่ค่อนข้างหนักเลยนะหมัดแยบเนี่ยหนักมากการออกหมัดแต่ละทีเนี่ยได้ลุ้นเลยแต่อาวุธอื่นๆค่อนข้างที่จะน้อยอยู่นะครับผมเน้นใช้ร่างกายที่แข็งแรงและหมัดที่หนักนี่แหละส่วนดิมิทรีคอปตุนเนี่ยผมเคยวิเคราะห์น่าจะหลายครั้งแล้วนะเขาเป็นรัสเซียประเภทที่ไม่ใช่รัสเซียที่ระดับท็อปที่สุดเหมือนที่เราเห็นหลายๆคนนะครับแต่ก็ยังมีความอันตรายของหมัดตามสไตล์รัสเซียเหมือนเดิมและดิมิทรีคอปตุนคนนี้เนี่ยอาวุธค่อนข้างเยอะนะครับมีเข่ามีศอกทำได้ค่อนข้างดีเลยดิมิทรีคอปตุนจะเป็นประเภทที่รอจังหวะออกอาวุธได้แม่นยำนะครับผม step footwork เนี่ยอาจจะไม่ได้รวดเร็วมากมายเหมือนรัสเซียที่เราเคยเห็นมานะฮะแต่ว่าก็ยังคงมีความอันตรายอยู่พอสมควรคู่นี้ผมเลยไม่ค่อยชื่นชอบใครเท่าไหร่นะซอลินอูเนี่ยถ้าต่อยไม่โดนก็มีแค่ร่างกายที่แข็งแรงเลยแต่ถ้าต่อยโดนก็ได้ลุ้นดิมิทรีคอปตุนเนี่ยก็ไม่ใช่รัสเซียแบบอย่างที่ว่าไปครับไม่ใช่แบบระดับท็อปที่เราจะเลือกเชียร์ได้เลยว่าจัดไปดิมิทรีคอปตุนมาแน่นอนอะไรประมาณนั้นนะครับแต่ความหลากหลายของอาวุธมีค่อนข้างเยอะเลยคู่นี้มองก็ มองไม่ค่อยออกนะครับดิมิทรีคอปตุนอาวุธเยอะกว่าแต่ซอลินอูก็แข็งเหลือเกินแต่ท้ายสุดผมขอเชียร์ไปที่ซอลินอูดีกว่าครับอย่างน้อยร่างกายที่มันแข็งแรงมันก็น่าจะได้ลุ้นกว่าเพราะเราเห็นได้ชัดแล้วว่าดิมิทรีคอปตุนคนนี้โดนอาวุธหนักๆก็ล่วงได้เหมือนกันเพราะเราเห็นเขาแพ้น็อกมาแล้วในไฟท์ที่เจอกับนนทชัยโดนหมัดไม่ลุกเลยนะครับถ้าโดนหมัดหนักๆของซอลินอูเนี่ยได้เรื่องเลยนะและผมเชื่อได้เลยว่าซอลินอูโดนหมัดโดนอาวุธของคอปตุนซอลินอูน่าจะทนได้นะฮะจัดไปครับเชียร์ไปที่ซอลินอูความแข็งแกร่งที่มากกว่าน่าจะดีกว่าในไฟต์นี้แต่ถ้าต่อยไม่โดนก็ตัวใครตัวมันนะครับ มากันที่คู่ต่อไปนะครับเป็นทางด้านแรมโบ้เล็กชออาจารบุญพบกับพาแฮมกีราติจริงๆคู่นี้เคยจับคู่กันมาแล้วนะครับแต่ว่าไม่ได้ต่อยกันแต่ท้ายที่สุดคู่กันแล้วมันไม่แคล้วกันหรอกได้วนกลับมาเจอกันอีกครั้งนะฮะเริ่มที่แรมโบ้เล็กนะครับนักชกไทยวัย 21 ปีเป็นคนที่อาวุธครบเครื่องมากๆครับหมัดเท้าเข่าศอกมีครบเลยโดยเฉพาะแข้งของเขาเนี่ยทำงานได้ดีมากๆมีน้ำหนักดีมากวงในตีศอกได้ตีเข่าเจ็บหมัดก็ค่อนข้างหนักเลยทีเดียวและที่ผมชอบที่สุดของแรมโบ้เล็กนี่คือพัฒนาการนะครับผมการป้องกันตัวเนี่ยจากเมื่อก่อนไม่ค่อยดีเหมือนกันมีจังหวะหลวมไม่เห็นอยู่บ่อยครั้งแต่หลังจากที่แพ้น็อกให้เอซาเทนพาวมาที่สหรัฐอเมริกา2ไฟล่าสุดชนะรวดนะครับระบบการป้องกันตัวเนี่ยค่อนข้างรัดกุมมากยิ่งขึ้นเจอกับมวยหมัดเนี่ยทำได้ดีมากๆโดยการใช้แข้งของเขาแหละไม่ว่าจะเป็นลูกถีบหรือเตะเป็นคนที่ถีบแรงมากๆนะครับแรมโบ้เล็กเนี่ยถีบหนักมากไม่ได้ถีบทำลายจังหวะนะถีบเอาเจ็บเลยส่วนอาวุธอื่นๆก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะฮะดีอยู่แล้วและไฟนี้ต้องมาเจอกับมวยหมัดหนักอย่างพาแฮมกิรติก็ต้องมารอดูกันแหละครับว่าพัฒนาการของแรมโบ้เล็กเนี่ยจะยังคงดีขึ้นไปเรื่อยๆอยู่หรือเปล่า รอชมรอเชียร์กันครับ ข้ามมาทางด้านพาแฮมกิรติตัวตึงอิหร่านวัย 21 ปีนะครับต่อยมา 6 ไฟเนี่ยไม่แพ้ใครเลยนะครับน็อกเป็นว่าเล่นเลยและล่าสุดก็คือได้สัญญา ONE แล้วไฟนี้จะเป็นไฟเปิดตัวสัญญา ONE ใหญ่ของพาแฮมนะเราต่างรู้ดีกันว่าพาแฮมกิรติเนี่ยโอ้โหหมัดหนักหมัดแรงน่ากลัวมากๆสภาพร่างกายดีมากออกหมัดได้เป็นชุดเนี่ยใครรับไม่ไหวก็นอนไปว่าอย่างนั้นเลยครับผมซึ่งหลายคนก็นอนมาให้เห็นแล้วเพราะหมัดพาแฮมกิรตินี่แหละส่วนอาวุธอื่นๆก็ยังคงไม่ได้ชัดเจนเท่าไหร่แต่เพียงแค่หมัดของเขาซ้ายและขวามันก็เพียงพอแล้วล่ะครับผมต่อยมาแต่ละทีเนี่ยเป็นพายุเลยครับแทบจะไม่เห็นจุดอ่อนของพาแฮมกิรติเลยก็ต้องมารอดูกันแหละครับว่าในไฟต์นี้เปิดตัวสัญญา ONE ใหญ่เขาจะทำได้ดีแค่ไหนฟอร์มจะยังคงร้อนแรงหรือเปล่าหลังจากชนะมา6ไฟต์ติดยังไม่แพ้ใครเลยรอชมรอเชียร์กันครับ และคู่นี้ครับแลมโบ้เล็กเจอกับพาแฮมกีรติ ในไฟต์ก่อนหน้านี้ที่วิเคราะห์ไปผมก็ชื่นชอบไปทางด้านแรมโบ้เล็กนะครับผม ส่วนไฟต์นี้ ผมก็ยังย้ำคำเดิมเช่นเดิมเช่นเคยครับ ขอเชียร์ไปที่แรมโบ้เล็กเหมือนเดิม สิ่งที่ผมชอบในไฟต์นี้ของแรมโบ้เล็กก็คือพัฒนาการนั่นแหละครับ อย่างที่พูดไป แล้วในไฟต์นี้ต้องมาเจอกับมวยหมัดหนักหมัดเป็นชุด ซึ่งก็ไม่ใช่ครั้งแรกของแรมโบ้เล็กที่เจอมวยหมัดหนักหมัดเป็นชุดนะครับ แล้วพัฒนาการของแรมโบ้เล็กในการเจอมวยหมัดเนี่ยเขาทำให้เห็นแล้วว่าเขาทำได้ดีแค่ไหน นั่นก็คือการใช้แข้งให้เกิดประโยชน์นั่นแหละครับผม เตะย้ำไปที่แขนให้พลังหมัดมันลดทอนลงไป ถีบทำลายจังหวะคู่ต่อสู้ทำให้คู่ต่อสู้เข้าถึงตัวไม่ได้ แล้วถีบแรงมากๆด้วยประเด็น ผมเชื่อว่าในไฟต์นี้ถ้าแรมโบ้เล็กยังคงมาตรฐานนั้นไว้ได้อยู่ พาแฮมกีรติเข้าไม่ถึงตัวก็สู้ได้ครับผม แต่ถ้าพาแฮมกีรติเข้าถึงตัวเมื่อไหร่ก็ตัวใครตัวมันเหมือนกันนะฮะ แต่ไม่ต้องห่วงครับแรมโบ้เล็กวงในก็ดีเหมือนกันอยู่แล้วอาวุธหนักเหมือนกัน ไม่ได้เป็น2รองใครเหมือนกัน แต่ถ้าจะวัดอาวุธหนักๆพลังหมัดเนี่ยก็ต้องยกให้พาแฮมกีรตินั่นแหละ แต่ย้ำคำเดิมเช่นเดิมเช่นเคยครับ ขอเชียร์ไปที่แรมโบ้เล็กนั่นแหละฮะ ผมซื้อลูกถีบซื้อพลังแข้งลดทอนพลังหมัดของพาแฮมกีรติได้แน่นอน แต่ถ้าพลาดขึ้นมาก็หลับได้เช่นกันครับผม รอชมรอเชียร์กันครับ มากันที่คู่เอกประจำรายการนะครับ เป็นการชิงแชมป์โลกมวยไทยรุ่นอะตอมเวทมวยผู้หญิงนะครับ ระหว่างอลิเซียเฮเลนโรดริเกซพบกับมารีแม็กมานามอน เริ่มที่อลิเซียโรดริเกซก่อนเลยนะครับผมนักชกหญิงจากบราซิลวัย 26 ปี แชมป์โลกมวยไทยรุ่นอะตอมเวทนะครับ เป็นหนึ่งในนักชกที่ฝั่งผู้หญิง top 3 top 5 เนี่ย ผมให้เธอติดหนึ่งในนั้นเลยนะ เก่งมากๆ ความเป็นมวยไทยสูงปรี๊ดเลย ต่อยในรายการมา 4 ไฟต์เนี่ย เริ่มจากการไปชิงแชมป์กับสแตมเลยนะครับ เปิดตัวมาก็ได้แชมป์มาเลยนะครับ และมีไฟต์เดียวที่เธอแพ้ก็คือแพ้ให้น้องสมิลาซันเดลนะฮะ ถ้าจำไม่ผิดไฟต์นั้นน่าจะปีนเวทขึ้นไปอีกรุ่นหนึ่ง ไปเจอความใหญ่ของสมิลาซันเดลไม่ไหวครับ ถึงแม้ว่าจะทำได้ดีมากๆเลยทีเดียว ความเป็นมวยนี่สูงมาก สาดแข้งได้รุนแรง เข่าแหลมศอกคมต่อยหมัดหนัก วงในเนี่ยล็อกอยู่เลยนะครับผมข้อแข็งมากๆ เรียกได้ว่า perfect มากๆครับสำหรับอลิเซียโรดริเกซต้องมารอดูกันว่าอลิเซียโรดริเกซจะยังคงความดุดันร้อนแรง ความฝีมือจัดจ้านของเธอไว้ได้หรือเปล่า และป้องกันแชมป์เอาไว้ให้ได้ รอชมรอเชียร์กันครับ ข้ามมาทางด้านมารีแม็กมอนามอน นักชกจากสหราชอาณาจักรวัย 34 ปีนะครับผม เท่าที่ผมไปหาดูฟอร์มมาเนี่ยก็ใช้ได้เลยมารีแม็กมอนามอน เป็นคนที่อาวุธครบเครื่อง คนนี้ก็ฟันศอกได้สวยงาม ฟันศอกได้คมกริบเหมือนกัน เข่าแหลมเช่นกัน และที่สำคัญเป็นมวยที่ส่วนสูงดีเลยสูง 165 น่าจะดูสูงลอยกว่าอัลลิเซียโรดริเกซเล็กน้อยนะครับแต่เท่าที่ดูมาช่วงชกเนี่ยค่อนข้างดีเลยนะครับผมมารีแม็กมานามานเนี่ยซ้อมอยู่กับเทรนเนอร์คนเดียวกันของโจนาธานแฮกเกอร์ตี้นะครับผมแสดงว่าฝีมือต้องไม่ธรรมดานะน่าจะได้วิชามาเยอะพอสมควรเลยเป็นแชมป์รายการในอังกฤษนั่นแหละดีกรีก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันความเป็นมวยไทยเนี่ยโอเคเลยอาวุธมีครบอยู่ที่ว่าจะมาปรับตัวกับรายการ ONE นวมเล็กได้หรือเปล่านะครับผมเปิดตัวไฟแรกก็มีโอกาสขึ้นมาชิงแชมป์เลยก็ต้องมารอดูกันแหละครับว่าเขาจะทำได้ดีแค่ไหนกับอายุ 34 ปีของเขากับโอกาสที่ล้ำค่าเหลือเกินนะฮะถ้าคว้าไว้ได้ก็เป็นการเปิดตัวที่สวยหรูเลยทีเดียว รอชมรอเชียร์กันครับ และคู่นี้ครับอัลลิเซียกับมารีผมก็ยังคงชื่นชอบไปที่อัลลิเซียโรดริเกซนะครับเจ้าของเข็มขัดอย่างที่ว่าไปครับ top 3 top 5 ในมวยผู้หญิงเนี่ยเธอต้องติดอยู่ในนั้นแน่นอนคือความเป็นมวยสูงมากถึงแม้ว่ามารีแม็กมานามอนเท่าที่ดูมาก็เป็นมวยสูงเหมือนกันแต่ว่านวมเล็กมันไม่เข้าใครออกใครครับและด้วยอายุของมารี 34 ปีเข้าไปแล้วนะก็ไม่ใช่วัยรุ่นแล้วนะอัลลิเซียเพิ่ง 26 ปีเองความฟิตมันน่าจะมีผลนะฮะก็ขึ้นอยู่กับทีมงานของมารีนั่นแหละฝั่งเทรนเนอร์ของแฮกเกอร์ตี้พวกนั้นเขาน่าจะติวเข้มให้อย่างมากเลยแต่ท้ายที่สุดมันก็อยู่บนเวทีนั่นแหละครับผมแต่ผมคิดว่าอลิเซียโรดริเกซเอาอยู่แน่นอนครับน่าจะครองแชมป์เส้นนี้ไปอีกสักพักหนึ่งเลยรอชมรอเชียร์กันครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ ONE Fight Night ที่ 29 มวยไทยมีให้ดูหลายคู่เลยทีเดียวจริงๆอย่างที่ว่าไปครับผมแทบจะลืมไปแล้วนะว่ามีมวยวันเสาร์ผมมัวแต่ไปโฟกัสกับ ONE ลุมพินีที่ 100 ข้างหน้านู่นนะฮะก็เช่นเดิมเช่นเคยครับนี่เป็นแค่ทัศนคติส่วนตัวของผมเท่านั้นฟังเพื่อความบันเทิงนะครับไม่ว่าผลการแข่งขันมันจะออกมาเป็นอย่างไรมันก็เป็นแค่เกมกีฬาครับโอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
Trying things, and they just want you to settle and do the right thing. So get a good job, don't slack off. Wake up every morning, make a good impression on your boss. Don't do anything that I wouldn't do. And when you're making money, make sure you